iPhone สิบสี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังน่าใช้อยู่ไหม ใช้งานดีอยู่หรือเปล่า ไปชม ครับสำหรับ iPhone สิบสี่ เครื่องนี้นะครับ ได้มาใช้งานประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วนะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีการใช้เนี่ยผมใช้ Android เครื่องนี้นะครับ เป็น vivo แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ iPhone สิบสี่ นะ เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบเรื่องของตัวเครื่องแล้วก็หน้าจอมันก็ค่อนข้างจะมีอ่าไอ Android เครื่องนี้ก็หน้าจอใหญ่กว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องใช้งานการใช้งานกันนะครับ ทุกคนก็เรื่องแรกเรื่องของแบตเตอรี่นะก็จะเทียบกับ Android เนี่ย Android รู้สึกว่าแบตจะอึดกว่าไอตัว iPhone สิบสี่ อยู่พอสมควรเลย เพราะว่า iPhone สิบสี่ เนี่ยมันจะแบตเตอรี่มันจะ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิแอมป์แต่ไอตัว Android ทุกวันนี้มันก็ประมาณ สี่พัน up up ขึ้นไปแล้วนะ มันถ้าถามว่าใช้งานเนี่ยอึดมากน้อยกว่ากันแค่ไหนก็ต้องบอกได้เลยว่า Android ก็ยังอึดกว่ามากอยู่นะไอเนี่ยถ้าจะใช้ให้งานให้ครบวันก็ต้องเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะถึงจะใช้งานได้ครบวัน แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ย หน้าจอของ iPhone สิบสี่ เป็นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วก็อย่างที่เทียบไปแล้วแหละครับทุกคนว่าหน้าจอมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ แตกต่างกันอยู่นะถ้าเป็น Android นะ แต่ว่าในความที่มันเป็นขนาดหน้าจอเล็กนะ มันก็จะมีความกระทัดรัด มีความสะดวกสบายนะในการพกพา ก็จะมีขนาดเครื่องที่เล็ก แล้วก็พกพาง่าย อย่างเช่นเอาเวลาที่เวลาที่เราเอาใส่กระเป๋ากางเกงอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเครื่องเล็กมันก็จะไม่แบบพกพาง่ายนะ ไม่รู้สึกเหมือนว่ามันจะดัดเครื่องจนหักอะไรอย่างเงี้ยเหมือน Android ที่แบบเครื่องใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็มันจะพกพกไปไหนง่ายอะใส่อะไรก็ได้ใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าสะพายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับในส่วนเรื่องของกล้องนะครับ ก็จะตัว iPhone สิบสี่ เนี่ยกล้องหลังก็จะได้เป็นกล้องหลักเนี่ย สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์กล้องที่เป็น Ultra Wide นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นกันนะครับ ในส่วน part ของการใช้งานเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันมีความคมชัดมากๆเลยอะทุกคน ก็ส่วนตัวก็ยังไม่ได้เอาไปใช้งานแบบถ่ายภาพคนถ่ายสถานที่อะไรอย่างจริงๆจังๆอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มีรูปที่แบบถ่ายเล่นๆแต่ว่าเออมันสวยแบบมันมีการแบบโฟกัสข้างหน้า แล้วก็มีการเบลอข้างหลังแบบหน้าชัดหลังเบลอที่แบบ smooth แล้วก็ดูโอเคดูสวยขนาดถ่ายเล่นๆมันก็ยังดูแบบสวยเฉยเลยอะไรเงี้ยแบบคือแบบกล้องมันก็ค่อนข้างที่ perfect อาจจะเป็นคลิปที่อวยๆนิดนึงนะครับทุกคนแต่ก็มาพูดตามความรู้สึกที่ใช้นะ นั่นแหละเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะที่มีการถ่ายเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันออกมาสวยเฉยเลยนะครับสำหรับความจุเครื่องนี้ที่ผมเลือกมาใช้งานก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ แต่มันก็จะมีให้เลือกอีก สอง ทางเลือกก็คือ สองร้อยห้าสิบหก จิก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ ก็จะราคาโดดขึ้นไปกว่าตัวนี้อีก แต่ว่ามันก็จะมีตัวเปรียบเทียบถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก จิก มันก็อาจจะราคาไล่ๆกับ iPhone สิบห้า อะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะโดดไปเล่น iPhone สิบห้า เลยก็ได้นะครับ มันก็มีความละเอียด detail เล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันนะครับ เช่นมี Dynamic Island หรือว่า Type C นะครับที่เป็นพอร์ตชาร์จ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อ iPhone สิบสี่ เท่าไหร่ก็มันก็ค่อนข้างที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เนี่ย ครับในส่วนของ part การเล่นเกมนะครับผมก็ได้มีการไปทดสอบเล่นเกมหลายเกมเลย ที่หลักๆก็จะเป็น อาร์ โอ วี นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นการเล่นที่ smooth แล้วก็ลื่นไหลมากๆเลยนะครับถามส่วนตัวผมอาจจะไม่ใช่คอเกมอะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะไม่ได้เล่นเกมหลากหลายเกม Free Fire เกม พับจี อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้โหลดมาเล่นนะครับแต่ก็ต้องขอยืนยันไว้ตรงนี้เลยนะครับว่ามันสามารถเล่นได้อย่างสบายๆเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบสี่ เครื่องนี้แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของความร้อนอะไรอย่างนี้นะครับมันอาจจะทำให้ frame rate นั้น drop ลงไปได้หรือว่าเรื่องของแบตเตอรี่ก็ต้องถ้าอยากเล่นแบบยาวๆก็ต้องเปิดโหมดประหยัดพลังงานแต่ผมไม่แนะนำเลยนะครับให้ชาร์จไปเล่นไปเพราะจะเป็นการทำลายแบตเตอรี่เพราะมัน แบตเตอรี่นี่มันกลัวความร้อนแบบจัดๆเลยนะครับถ้ามีความร้อนมันอาจจะแบตเสื่อมเร็วกว่าเดิมนะครับเนี่ยในเกมของในส่วนของ part เกมก็จะมีหลักๆประมาณนี้ครับ ครับสำหรับตัวผมเนี่ยก็ได้ใช้ตัว iPhone สิบสี่ เครื่องนี้มาประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าในส่วนของการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอการเล่นเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าครบครันมากๆตอบโจทย์มากๆเลยนะครับในเครื่องนี้ในราคา สองหมื่น กลางๆนะก็ต้องบอกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวแต่ถ้าใครจะเอาไปถ่ายแบบเป็นสายฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่านี้มากเลยนะครับเพราะว่าผมว่ากล้องมันแบบตอบโจทย์มากๆเลยแบบที่เราไม่ต้องพกกล้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแบบความคมชัดของกล้องมือถือทุกวันนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ามันแบบทัดเทียมกับกล้องที่เป็นคาเมรากล้องใหญ่ได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับว่าชอบ iPhone สิบสี่ เครื่องนี้หรือเปล่าหรือว่ากำลังมองหา iPhone รุ่นไหนอยู่กำลังจะซื้อ iPhone รุ่นไหนก็สามารถเม้นต์มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย